สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โอ้บรรยากาศที่กกอกนะครับ หมอกเต็มเลยนะครับผม แต่ว่าต้นไม้บังนะครับ แต่ก่อนจะไม่มีต้นไม้นะครับ ตรงต้นตะขบตรงนี้นะครับ จะเห็นวิวสวยมากเลย นี่เราซูมได้เราซูมได้ไม่มีปัญหา ให้ดูวิวฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นสวยมาก ขาวจนพูนนะครับผมนะ อะไร ลงเดียวนิดนึงนะครับ ถ่ายลงเดียวนิดนึง ถ่ายคลิปเรียวนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ สวัสดีกกอกนะครับผม สวัสดีกกอกเช้านี้ที่กกอกบรรยากาศดีมากนะครับ FC ไม่ได้มา3 เดือนแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ หน้าบ้านลุงพลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เช้านี้ที่กกอกนะครับผม หมอกหนาตึกเลยนะครับนะไม่เห็นภูเขาเลย ก็ประมาณนี้เนาะคลิปเดียวนะครับ สั้นๆนะครับ แต่ว่าคลิปเต็มก็ยังอัดอยู่นะครับ มาพูดคุยทักทายกันนะครับ นี่นะครับพี่แอนก็มาแต่เช้านะครับ โอ้พระมาบิณฑบาตนะครับผมนุ่น ก็บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับ เช้าๆจะมีพระมาบิณฑบาต ที่หน้าบ้านนะครับ แต่ก่อนหน้าบ้านลุงก็จะออกมาใส่บาตรกันนะครับ พระถึงกลางบ้านแล้วถึงประมาณกลางบ้านนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็ต้นไม้ขึ้นหมดแล้วเนาะ เขียวขจีนะครับผมเขียวขจี นี่จะเป็น ตำนานนะครับคือตำนานหมดนะครับแถวนี้ แก้วให้น้องแก้ว บรรยากาศนู่นนะหมอกเห็นหมอกไหมครับ หมอกขาวๆนะครับโอ้สวยมากเลย แต่ว่าต้นไม้บังเนาะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นี่สีขาวๆแต่ฝั่งนี้นะครับชัดเจนมาก ฝั่งนี้ชัดเจนมาก นี่นะครับ สวยนะครับบรรยากาศ ที่กกอกยังสวยเหมือน เป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขานะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขา บรรยากาศเนี่ยได้ฟีลแบบ อยู่แถวภาคเหนือเลยนะครับอากาศเย็นๆนะครับเช้าๆนี้ แต่ถ้าเป็นที่จำปาดงก็จะร้อนนะครับ อากาศ มันพื้นสภาพภูมิประเทศมันต่างกันเนาะ ไทยบ้านนะครับอยู่ตรงสะพาน โอ้บักฮุงดกเลย มะละกอนะครับผม สดเรียวๆที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ดูเสียง จักจั่นเสียง จิ้งหรีด เสียงธรรมชาตินะครับเนี่ย ในป่ายางหรือว่า มีตรงภูเขานะครับผม นู่นพระอาจารย์มาแล้ว ให้ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ รถน้ำแข็งนะครับ เริ่มจางแล้วครับหมอกเริ่มจางแล้วโอ้ตื่นมาทันพอดี เกือบไม่เห็นหมอกนะครับผม6 โมงนะครับเนี่ย6 โมงก็เริ่มจางแล้ว เมื่อกี้ยังหนาเลยนะครับไม่เห็นภูเขาตอนนี้มองเห็นภูเขาแล้ว พระก็เลี้ยวกลับแล้วนะเพราะว่าไม่ได้เตรียมมาของมาใส่บาตรนะครับ ยูเทิร์นแล้วพระอาจารย์ รถคุ้นคุ้น รถคุ้นคุ้น นี่ เห็นภูเขาแล้วนะครับเมฆก็จางไปเรื่อยๆนะครับ จางลงเรื่อยๆ บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะ อาจารย์ไม่ได้มานานหรือยังเนี่ย
หืม
นานหรือยัง
นานแล้วนานแล้ว นานมากเลยเนาะ
3 เดือนนะผมอะ
โอ้อันนี้ไม่ต้องพูดถึง3 เดือน น่าจะหลายเดือนนะ
6 เดือน <laughs> นี่รถลุงก็จอดในบ้านนะครับ ได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงขุนพันธ์นะครับผม
ไม่มีเน็ตลงเลย
เน็ตล่มเน็ตล่ม ไวไฟล่ม
จริงบอก
ตั้งแต่เมื่อคืนละ
อืม
ปั่นเน็ตตัวเองนี่กาแฟกกอกนะครับผม